วันนี้เราเข้าป่าหาเห็ดนะคะ ยังไม่เจอเห็ดเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห เราเจอผึ้งใหญ่นะคะ ร่วงลงมาจากต้นนะคะ ใหญ่มากเลย
บนหัวนี่แหละ
อืม สงสารคุณเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วแม่
อะไร
มีคนเอา
ไม่เจอรังผึ้งมันร่วงมาจากนู่นนะ
เนี่ยแม่ดูเขาตอกไม้ขึ้นไปเลย
ไม่เขาอาจจะยังไม่เอาหรือเปล่า
เขาเอาแหม
แล้วทำไมร่วงเสียหายเยอะจังอะ
รู้ไหมล่ะ
เสียดายเลย ไม่มีเลยค่ะ ยังไม่เจอเห็ดอะไรสักอย่างเลยวันนี้ ไปเดินดูรอบๆก่อนนะ ไปทางนู้นมดแดงเยอะมากเลย ต้นอะไรเนี่ย มันไปดูทางนู้น เห็นเขาได้กันเมื่อคืนนะคะ เราก็เลย พา กันมาดูนะคะ บริเวณนี้นะคะที่เคยมานะคะ ก็พอได้อยู่ค่ะ รอบก่อนนะคะ แต่วันนี้ยังไม่เห็นสักดอกเลยค่ะ เมื่อคืนดูท่าน่าจะฝนตกอีกนะคะ เจอบ้างไหมคะทางนู้น ไม่มีเลยค่ะ ต้นไม้สูงมากเลยค่ะ ใหญ่มาก เราจะไปปลูกมันนะเนี่ย ยังอยากดูเห็ดก่อน เผื่อมี นะคะ ขอเจ้าที่ตายายแล้วนะ เผื่อจะเจอนะคะ เดี๋ยวเรามามันถัดไปอีกทีหนึ่ง เผื่อแดดออกนะคะ ไม่มีเลยค่ะ วันนี้ไม่มีเลยนะคะ หาทั่วแล้วนะคะ เดินดูนะคะ แค่ถ้ามันมีมันต้องมีเห็ดตัวอื่นออกด้วยนะคะ ถึงจะเห็ดกินไม่ได้ มันก็จะมาพร้อมๆกันนะคะ เราก็เลือกเอานะคะ เราหาละโงกเราก็ ดูเฉพาะละโงกกับเห็ดน้ำหมากอะไรอย่างนี้นะคะ ไป แต่ก็ถ้ามันออกมาพร้อมกันแสดงว่าตัวอื่นก็ออกมาด้วยนะคะ วันนี้เราเลยไม่เจออะไรเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้แดดออกก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้ามาใหม่
มันกำลังทำรังอยู่